ตีราคากันไม่ถูกอ่ะ
เอาอีกแล้ว
จริงๆ เป็นพระที่ไม่มีราคากลาง
อืม
ผมเจออันเนี้ย ผมต้องบอกเลยว่าเป็นพระที่ผมต้องง้อซื้อเจ้าของอ่ะ ผมไล่ราคา20,000เฮ้ยรู้ป่าวว่าผมพูดกันว่า20,000เจ้าของสวนว่าไง บ้าหรือเปล่า
เออ
ใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นพระที่น่าเสียดายนะเก่า หยิบมาปุ๊บแท้ปั๊บทิ่มตาเลยอายุอนาเหมือนปิดตาปู่ดีบัญญาง แต่ บอกเป็นพ่อทา คนก็ไม่เชื่อ บอกเป็นปู่ดี คนก็ไม่ว่าคนก็ไม่เชื่อ สุดท้ายกลายเป็นพระที่เล่นแค่ชอบ บางคนซื้อ 20,000เฮ้ย แพงไป บางคนบอก 3,000 ให้เราไม่ขาย ถูกไหมฮะฉะนั้น นะครับพอไม่รู้ที่แต่เป็นพระแท้ นะ ขายได้บ้างไม่ได้บ้างพ่อค้าพระไม่สนใจครับ แต่เนี่ย ผมบอกเลยนะนี่คือหลวงพ่อว่างวัดกำแพงแสน
อ๋อ
นี่คือพระปิดตาของหลวงพ่อว่างวัดกำแพงแสน เจ้าคณะอำเภอสามแก้วหรือเจ้าคณะอำเภอกำแพงแสนทำไมจึงใช้ยันเดียวกับพ่อทาพ่อว่างเป็นศิษย์พ่อทาวัดพเนียงแตก เป็นศิษย์หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกครับ พ่ออุตมะเคยไปกราบท่านอยู่ในนะ โรงกดถ่ายภาพออกมาภาพเป็นสีลุงทั้งภาพครับรอพ่อเงินอยู่นะครับอ่ะโอเคเนี่ยฉะนั้นพระเครื่องที่ผมนำมานะผมจะทำไว้ใน YouTube ไงสุดท้ายเวลาอยู่ใน YouTube คนก็จะรู้จักพระดีๆเหล่านี้ นะครับ ฉะนั้นเงินที่คุณจ่ายไปสำหรับหาพระแขวนนะก็จะได้ของดีนะครับคุ้มกับเงินที่เสียไปเข้าบ้าน แน่นอนครับจะหาผมถามจริงอะ ปิดตาเพราะวางอะคุณจะหาที่ไหนเจอ สำหรับผมคือไม่ได้คิดว่าซื้อพระมา แล้วต้องขาย บางคนบอกเป็นหนี้อยากขายพระทำไมคุณไม่ลองขอพระดูให้หมดหนี้อ่ะเอาจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นนะครับหาพระมาแล้วขายผมนะพระผมถามว่าพอไปฟังเซียนพระคุณพระช่วยผมเห็นพระหมดตังหมดก็เป็นก็หนักกว่าเก่า ทำไมคุณไม่ลองขอคุณพระว่าถ้าลูกช้างหมดหนี้ไปเลี่ยมทอง เนี่ยทันเพราะเงิน ไม่ใช่เพราะเงินเนี่ยอันนี้ทันเพราะเดิม รูปหล่อแบบเนี้ยทันเพราะเดิม ทัน2494 นะซึ่งแบบนี้เป็นรูปหล่อที่หล่อโดยโรงหล่อพงศิลป์ นะครับ นี่พระยุหะ นะทำโดยรูปหล่อพงศิลป์เพราะอะไรเพราะสมัยก่อนโรงหล่อพระในประเทศไทยมีไม่กี่ที่
โอ้โห
นะครับมีไม่กี่ที่ นะซึ่งโรงหล่อพงศิลป์เนี่ยเขาเป็นโรงหล่อที่หล่ออะไรเกี่ยวกับทางรถไฟ
อืม
เกี่ยวกับนะที่ใช้เกี่ยวกับนะทางรถไฟ ฉะนั้นนะครับโรงหล่อนี้ก็เลยทำการหล่อรูปเหมือนพ่อเดิมให้
อืม
ฉะนั้นรูปเหมือนพ่อเดิมหน้าแปลกๆแท้อัตโนมัติ หยิบมาเนื้อแบบนี้แท้ปะล่ะ อย่างนี้คือหยิบมาที่เป็นพระแท้ออโต้ คนทำเก๊นะครับเอาง่ายๆมันไม่ทำที่ขายไม่ได้หรอกมันต้องทำที่เหมือนที่ขายได้แล้วทำโดยการถอด นี่ฉะนั้นรูปนะหล่อพ่อเดิมแบบนี้ บอกได้เลยว่า ใช้ได้เหมือนองค์เป็นล้าน ใช้ได้เหมือนองค์เป็นล้านนะครับ พี่น้องอยากได้ราคาคือที่ไหนที่เขาออกราคาให้ก็ดีนะก็ไม่ได้ผิดบาปอะไรก็ดี เนื้อเนี่ยดูพระแท้ได้เนื้อผงจะหนักตึกเลย นะครับบางอย่างก็ไม่รู้ที่หรอกแต่ผมรู้นี่เป็นพระแท้ ก็เช่าไว้ โอ้ยเหรียญหายากของเมืองราชบุรีพ่อคูณจอมบึง นี่สุดๆของฟาร์มหายากแล้ว นะเหรียญ03เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคูณวัดจอมบึง พ่อเดิมราคาเท่าไหร่ ไม่อยากจะให้ถูกเลยจริงๆนะครับให้ไปก็หาไม่ได้เดี๋ยวก็ตกขบวน อ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมให้ราคาแน่นอนครับ นะแต่ถ้าสวนราคามาก่อนก็จะเป็นพระคุณเป็นอย่างยิ่งเหรียญรุ่นแรกพ่อคูณวัดจอมบึง ไม่ได้ซื้อมา 2-3 ปีแล้วมั้ง
หาไม่ถูกตัว
นะครับ นี่เหรียญอันดับหนึ่งของอำเภอจอมบึงตลอดกาล เหรียญที่คนแขวนไปเจองูจงอางในป่า นะแล้วนึกถึงหลวงพ่อว่า ถ้ารอดตายจากงูจงอาง จะบวช ให้เนี่ยรอดตายงูจงอางพออธิษฐานเสร็จปุ๊บงูจงอางก็เลื้อยลงแล้วก็ไป กลับมาก็เลยมาบวช พอเดิม 6,000 น่าจะบ่ได้ เอาพอเดิมวันนี้ใครเอา 9,000 บาทรูปหล่อพ่อเดิมที่ทันพ่อเดิม ส่วนพ่อคูณจอมบึงเหรียญนี้เอา 14,000 14,000 บาทกระไหลทองยังเหลือหายากกว่าปูหนูหายากกว่าหลายหลายเหรียญในราชบุรี นะเหรียญอันดับหนึ่งตลอดกาลของจอมบึง หลวงพ่อเดิมเพดานโบสถ์ทันหลวงพ่อไหม นะครับ ดูที่งาน ว่างานเนี่ยก่อนปี 2500 หรือหลังปี 2500 โดยที่เปรียบเทียบกับพระหลวงพ่ออื่นที่สร้างในปีนั้นๆไม่ยากครับไม่ยากเลย นะครับผมอ้าว นี่ แบบนี้เลยโอ้โห นี่ผมเห็นสีชมพูนี้ผมนึกถึงกู้ภัยหัวใจฟุ้งฟิ้งไงนะ ผมเห็นสีชมพูแบบนี้ผมนึกถึงนะกู้ภัยหัวใจฟุ้งฟิ้งเลย นี่ นะครับ อ้าวราหู โอเค แม่นี่พระเครื่อง ใครอยากเป็นเศรษฐี นะครับโอเคอ่ะถ้างั้น องค์นี้อยากเป็นเศรษฐีอะไรก็ไม่รู้เอา 12,000โอ้พี่พระหลักพระยอดนิยมเขาหากันให้ฟักไอราคาเบาๆคงจะยาก แต่ถ้าจะแนะนำว่าอะไรของหลวงปู่สุขโพไซทองที่หาแขวนได้สังฆจายที่เสกวชินรสปี 12นะครับ แนะนำให้ได้ ว่าไปหาอะไร โอเคอ่ะ 12,000 บาท
ปิด
พี่โพเพอร์ตี้ อันนี้เป็นพระสังฆจายหลวงพ่อเกษม
อืม
เขมโกนี่ฝั่งจีวรฝั่งก้านธูป ไปเช็คราคาในสายกันก่อนนะจ๊ะ ว่าพระบูชาสังฆจายหลวงพ่อเกษมเขมโกเนี่ยสุดยอดไหม เนี่ยอันนี้สร้างพร้อมเหรียญ5รอบ ที่ราคาหลายหลายหมื่นนะครับ
พี่ยาต้อยปิดพ่อเดิมเก้า
พี่ยาต้อยปิดพอเดิม 9,000 ลงทุนเก็บแบบนี้ เขาเรียกว่าเข้าฮอต นะครับอ่ะโอเค นะฮะนี่สร้างปี 15พร้อมเหรียญ5รอบ เห็นไหมฮะ โอ้พี่แอนกด9มาเยอะเลยแต่พี่ปกติได้ ครับถ้าคุณไม่ดูตำหนิคุณจะดูภาพเป็นเร็วกว่า เหมือนบนหิ้งเลยแน่นอนครับนะบูชาบนหิ้งดูหน้าท่านยิ้มไหมยิ้ม ครับพี่ปกติกดมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยบูชาในบ้านโอ้โหเงินทองเข้าไม่หยุด ส่วนอันนี้ ตีราคากันไม่ถูกอ่ะ
เอาอีกแล้ว
จริงๆ เป็นพระที่ไม่มีราคากลาง
อืม
ผมเจออันเนี้ย ผมต้องบอกเลยว่าเป็นพระที่ผมต้องง้อซื้อเจ้าของอ่ะ ผมไล่ราคา 20,000 เฮ้ยรู้ป่าวว่าผมพูดกันว่า 20,000 เจ้าของสวนว่าไง บ้าหรือเปล่า
เออ
นี่แต่ผมไม่ได้พูดเองนะเพื่อนผมเป็นคนโทรต่อราคากับเจ้าของ 20,000 เจ้าของบอกบ้าหรือเปล่า แล้วผมก็ได้ถามว่า เฮียเขาอาจจะ ทุนแพงแล้วเฮียเขาเอาเท่าไหร่ นะนี่ครับ อ้าว เนี่ยเป็น พระสังฆจาย
โอ้โห
เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ขอรับ โอ้พ่อยิดนี่ประหลัดฉิกเสกไปในทะเลอะ ตัวไหนวิ่งไปแล้ววิ่งกลับได้คือใช้ได้
อืม
ประหลัดพ่อยิดนะตอนเกิดพายุเกคนตกทะเลปลาฉลามกัดแล้วคายนะ คนหนึ่งปลาฉลามวิ่งมาแล้ววนหัวกลับไปกัดอีกคนหนึ่งกัดไม่เข้าแล้วปล่อย นะคนที่แขวนประหลัดขิกพ่อยิดปลาฉลามกัดแล้วปล่อยส่วนคนที่ปลาฉลามวิ่งไปหาแล้ววนกลับมากัดคนที่แขวนประหลัดพ่อยิดเขาแขวนพ่อเกตวัดเกาะหลัก นะนี่คือพระสังฆจายเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เห็นไหมหนาตับเนื้อเป็นทองแดง คือเป็นทองผสมมาแก่แดงที่เขาชอบเรียกว่าผิวมันเทศ เนี่ยฉะนั้นพิมพ์สังกจายบูชาแล้วก็คือร่ำรวย ถ้าเทียบเคียงเนื้อนี้ได้กับพระอะไรเทียบเคียงได้กับพระรัตนะพระราชการทั่วไปที่เอาเข้าใจง่ายๆเทียบเคียงได้กับพระบูชาไพลีพินาศวัดบวร วัดบวรไพลีพินาศใหม่กว่านี้นะเนื้อ นะครับนี่คือสังฆจายเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ขอรับ นะเอาว่าใครมีอันนี้บูชาไว้ในบ้าน จะรวยกว่าบ้านอื่น
อืม
เฮ้ยพระสังฆจายบูชาแล้วรวยกว่าบ้านอื่นจริงเหรอเอาง่ายๆสังฆจายวัดปราสาท
อืม
สังฆจายปูหลิว สังฆจายพ่อพิน สังฆจาย วัดบ้านเลือก เนี่ยผมยังบูชาพระสังฆจายเลย พระพุทธโคดมราหูพ่อกิ่งรูปเหมือนพระอินทร์ พระอุตตมะสิงห์พระอุตตมะ คุณเห็นไหมครับ ผมยังบูชาเลยครับปูแหวน เนี่ยนี่
ข้างบนสุด องค์เล็ก
สังกัจจายหมดเลยครับเพราะผมชอบพระสังกัจจาย อ่ะโอเค นะ นี่ลงหล่อพัดช่างนะพัฒนะช่าง นะครับพี่อริยาบอกโอ้โหนะฮะ
เต็มโต๊ะเลย
ครับ อ้าวใครที่อยากบูชาพระสังกัจจาย นะครับ องค์นี้ นะฮะกด9มาก่อนว่าอยากได้กันไหม นะฮะ วัตถุมงคลอ่ะคนที่เล่นพระ เล็กอ่ะเขาเรียกว่าพระห้อยคออ่ะสุดท้ายไปจบที่พระบูชาหมดแหละ เพราะพระบูชาเนี่ยคือเราเข้าห้องพระกราบไหว้แล้วเงยเห็นหน้าท่านแล้วเราจะอิ่มใจ เนี่ยดูงานหล่อของสังกัจจายว่าเหมือนไหมเหมือนองค์เล็กไหม นะเหมือนองค์เล็กไหม นี่หน้าเดียวกันไหม หน้าเดียวกัน ใช่พุทธโคดม ครับของหลวงพ่อขอม ใครอยากได้พระสังฆจายวัดสุทัศน์คือคุณหาซื้อไม่ได้หรอก เพราะแบบเนี้ยขนาดองค์เล็กๆยังหมื่นกว่าบาท ครับองค์เนี้ย เอา 28,000 28,000 บาทใครเอาพิมพ์ปิดไป ถ้าใช้แล้วไม่ร่ำรวยกว่าบ้านอื่นเอามาคืน ได้ 28,000ไม่หัก เนี่ยใครที่อยากร่ำรวยนะตั้งในสำนักงาน นะฮะเดี๋ยวก็มีคนเอาตังมาให้เดี๋ยวก็มีคนเอาตังมาให้นะครับนี่ โอ้เรียบร้อยอะพี่ไตรลงนะครับ พี่ไตรลงบอกฉันไม่ได้กด9ฉันรอกดราคาอย่างเดียวส่วนคนกด9ต้องกลับไปกดราคาพี่มานะไม่ทันพี่ไตรลงครับพี่ประสุทธิ์ไม่ทันครับ เนี่ยพี่พงษ์จันทร์ไม่ทัน และเอาจริงๆอ่ะสั่งกระจายไว้เลยคุณสนอ่ะไม่มีราคากลาง จะเปิด 30,000 40,000 50,000 ได้หมดเพราะไม่มีองค์ที่สองให้เห็นแบบองค์เล็กๆยังเป็นหมื่นๆ
เออ
นะครับโอ้โหปิดกันมาเต็มเลยเรียบร้อยไปแล้วครับอ่ะต่อไป อ่ะราหู ให้ใช้บูชา ในวันพุธที่ตรงกับวันพระเอาแน่ๆก่อน นะศิลปะอันนี้เขาเรียกว่าศิลปะ นะฮะ บางคนเรียกศิลปะหน้าวัว ก็ว่ากันไป เนี่ยอันนี้คือเป็นงานแกะอันนี้แท้แน่นอนเพราะว่าใช้มีดแทงแกะไม่ได้ใช้เครื่องเดินแกะ เนี่ยนี่เป็นงานแกะนะครับแล้วก็ ที่แปะเป็นทองแท้
อืม
ที่แปะที่ทองคำแท้ ผมต้องบอกก่อนนะผมชอบราหูชิ้นนี้เพราะว่า เนี่ยที่แปะอยู่เนี่ยคือทองคำแท้ทองคำเปลวแท้ นี่ ที่แปะอยู่นี่เป็นทองคำเปลวแท้ ซึ่งเขาต้องลงอะไรก่อนลงสีเหลืองก่อน เพราะจะได้ให้ทองเปลวเนี่ยติดอยู่กับสีเหลือง นี่ก็ บ้านๆได้มา2 อัน นะครับแต่ลายมืออันเนี้ยถ้าถามว่าเป็นลายมือใครนะ ลายมือเนี้ยเหมือนลายมืออาจารย์ปั่น คนอ้าวงงอาจารย์ปั่นคือใคร ลายมือเนี้ยเหมือนลายมืออาจารย์ปั่น เดือดร้อนให้โอหาแน่อาจารย์ปั่นอีก แต่ผมน่าจะมีรูปถ่ายนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหยิบโทรศัพท์ผมก่อนผมมีรูปถ่ายลายมืออาจารย์ปั่นแล้วคนรู้จักอาจารย์ปั่นไหมครับ อาจารย์ปั่นเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีสะทองซึ่งมีรูปหล่ออยู่บน วัดศรีสะทอง ไม่มีรูปหล่ออาจารย์ปิ่นนะมีรูปหล่ออาจารย์ปั่น อาจารย์ปั่น เรียนกับพ่อน้อยแน่นอนเพราะมี ได้ครับสังกจายพ่อเกษม เดี๋ยว ไอโอมอยู่ป่ะให้ถ่ายรูปสตูเดี๋ยวส่งให้พี่ทำอะไรทองเลย ดูแลให้พิเศษไม่ต้องซีเรียส นี่คือแหนบอาจารย์ปั่น พระครูสมุเจ้าอาวาสวัดศรีสะทองรู้ป่ะเขาอ่านเป็นอะไรพระครูสม
อืม
บ้าบอคอระคังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดี
จริง
พระครูสมุ ตำแหน่งสมุเนี่ยคือฐานานุกรมของเจ้าคณะอำเภอหรือเจ้าคณะจังหวัด เขาเรียกว่าพระผู้ช่วยแหละ ถ้าเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดสามารถมีพระผู้ช่วยได้มีอะไรพระสมุพระใบฎีกาพระปลัด พระสมุท่านต้องไม่ธรรมดาถึงได้ สมณศักดิ์เป็นแต่งตั้งเป็นพระสมุ นี่หลวงพ่อน้อย นี่อันนี้นะ พระครู เนี่ยพระครูสมุองค์นี้คืออาจารย์ปั่น ลายมืออาจารย์ปั่นน่ะคุณดูไหม เหมือนไหม ผมว่าใช่เลยไทยธนาวุฒินะ เนี่ยตัวมะ จานในเหล็กกับจานใน นะ กะลา แล้วจานตัวใหญ่ๆ เนี่ยตัวยะ คือต้องบอกครับว่าผมอะอะไรที่ผมอยากจะจำผมก็จะจำ ฉะนั้นอันเนี้ยผมหยิบมาผมบอกว่าอันเนี้ยงานแกะ เป็นงานแกะช่างที่แกะให้วัดศรีสะทองละละเป็นงานแกะลุงศรีละละ ที่เรียกสินหน้าวัว นะครับ อันนี้ของอาจารย์กิ่ง เนี่ยสินหน้าวัวเห็นไหมครับ เดี๋ยวเขาเรียกสินหน้าวัว หน้าเดียวกันไหม แต่อันนี้เป็นลายมืออาจารย์กิ่งอันนี้เป็นอาจารย์ปั่นเนี่ยลายมือเพราะลายมืออย่างเงี้ยลายมืออาจารย์ปั่น แต่อย่างว่าแหละครับ เนี่ย ในสายราหูเขาก็ไม่ได้กล่าวถึงอาจารย์ปั่นไง ทั้งที่อาจารย์ปั่น มีพยัญ ในหนังสือเครื่องรางองค์พระปฐมอะ ที่เป็นพยัญสิ่งที่บอกเป็นพ่อน้อยอะรูปอันสุดท้ายเลยคุณไปอ่าน ขอมใต้พยัญนะเขาเขียนเลยพระอาจารย์ปั่น
อืม
ซึ่งอาจารย์ปั่นเนี่ย สร้างวัตถุมงคลแน่นอน นะ นะก็คนแกะคนเดียวกันนะครับ จะไม่สิ่งเดียวกันได้ไงอ่ะแต่แค่เขาแกะอันนั้นให้ ทีแรกแกะให้พ่อน้อยแกะให้อาจารย์กิ่งแล้วก็แกะให้อาจารย์ปั่น
ใช่
นะครับอ้าว โอเค เนี่ยลงจานทั้งลูกเลยครับ จานหมดเลยเนี่ย จานหมดเลยนี่ เนี่ยจานหมดเลยครับ นะฮะ อันนี้ครับ เอา 15,000 นะครับอันนี้ค่อนข้างชัดเจน นะครับแล้ว ในสายกะลาต้องรู้ด้วยว่ามีอาจารย์ปั่น และเอาว่าอาจารย์ปั่นจะเล่นง่ายด้วย เพราะอะไรเพราะสามารถเอาแหนบท่านมาเทียบกับลายมือท่านได้ โอ้ พี่ณัฐวัฒน์ให้บูชาในวันพระ ที่ตรงกับวันพุธ ด้วยทองเปลวและน้ำมันจันทร์ให้แปะลงไปในหน้านะราหู ขอได้ ครับ มากันเต็มมากันตรึมครับ ผมว่าดูง่ายนะ เนื้อ แล้วเหมือนเขามีร่องรอยการแปะทองมาอยู่แล้วด้วย นะครับอ่ะโอเคผ่านไป